สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สิระ ขู่ อุตมะ สนธิรัตน์ อย่าเพิ่งออกตัวแรง เพราะอาจถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายสิระเจนจาคะ อดีตสสเขตเก้า กรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าตนไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งสส รวมถึงนายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.พิจารณายุบพรรคพลังประชารัฐจากเหตุนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคในขณะนั้น ลงนามรับรองการส่งตนนั้น ลงสมัครรับเลือกตั้งสสเมื่อปี สองห้าหกสอง ว่าขณะนี้กกต.ยังไม่ได้เรียกตนเข้ามาให้ถ้อยคำแต่ตนนั้นอยากฝากถึงนายอุตมะสาวนายนและนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ที่กำลังก่อตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยว่า อย่าเพิ่งออกตัวแรงอย่าเพิ่งลงทุนสูงเพราะหากมีการยุบพรรคพลังประชารัฐจากกรณีนี้พวกท่านซึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรคชุดแรกก็ต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลาห้าปี ผู้สื่อข่าวถามว่ากรณีนี้จะนำไปสู่การยุบพรรคพลังประชารัฐได้ใช่หรือไม่นายสิระกล่าวว่า ตนกับนายอุตมะรู้กันสองคน อยู่ที่นายอุตมะจะดำเนินการอย่างไรเพียงแต่อยากจะบอกว่าอย่าออกตัวแรงลงทุนเยอะเพราะท่านอาจจะเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง ตั้งแต่มีคำร้องเรื่องนี้ ท่านอุตมะยังไม่เคยติดต่อผมมาเลยเดี๋ยวต้องคุยกับท่านดูว่า ท่านลืมไปหรือเปล่าว่าเราได้คุยอะไรกันบ้างท่านไม่ติดต่อมา ท่านมั่นใจได้อย่างไรว่าท่านจะเดินไปต่อได้กับการตั้งพรรคใหม่เพราะมีการยื่นยุบพรรคในกรณีนี้อยู่ ว่างๆติดต่อสิระมาหน่อยเดี๋ยวพรรคใหม่และ อดีตกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐชุดแรก ยี่สิบสาม คนจะไปต่อไม่ได้เพราะสิระความคืบหน้าล่าสุดเอาแล้วรัฐบาลส่อร้าวอนุทินแท็กทีมรัฐมนตรีภูมิใจไทยโดดประชุมครม.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากที่มีกระแสข่าวระบุนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยได้ยื่นลาการประชุมคณะรัฐมนตรีรวมถึงนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ลาการประชุมครม.เช่นกันโดยให้เหตุผลว่า เพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศโดยอยู่ระหว่างการกักตัวรวมถึงนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ลาประชุมครม.เช่นกันล่าสุดนายพิพัฒน์เปิดเผยผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ยืนยันตนเองไม่ได้เข้าประชุมครม.แน่นอนเพราะต้องกักตัวและเพิ่งเดินทางกลับมาจากสาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อถามย้ำอีกครั้งถึงกรณีกระแสข่าวการไม่เข้าร่วมประชุมครม.ของรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยนายพิพัฒน์กล่าวตอบว่าก็ได้ยินแบบนั้นเมื่อถามย้ำอีกครั้งว่าจริงหรือไม่ นายพิพัฒน์กล่าวตอบอีกว่าก็เขียนมาแบบนั้นได้ยินมาแบบนั้นก็ไม่ผิดหรอกแต่รายละเอียดน่ะถามนายอนุทินดีที่สุด ด้านนางมนัญญาก็ได้เปิดเผยผ่าน รายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เช่นเดียวกันระบุ ตนได้ลาการประชุมครม.ตั้งแต่ เมื่อวานคือ เจ็ด กุมภาพันธ์เพราะติดภารกิจที่จังหวัดอุทัยธานี เมื่อถามย้ำว่าถึงกรณีกระแสข่าวการไม่เข้าร่วมประชุมครม.ของรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยนางมนัญญากล่าวตอบว่า เป็นข้อเท็จจริงตามที่มีกระแสข่าว ทั้งนี้การประชุมครั้งนี้มีรายงานว่า กระทรวงมหาดไทยจะเสนอให้ครม.เห็นชอบร่างสัญญาร่วมลงทุน โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวของกรุงเทพมหานครเพื่อขยายสัมปทานให้กับบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี ที เอส ซี ในเครือของบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชนหรือ บี ที เอส ออกไปอีก สามสิบ ปีเป็น สิ้นสุดปี สองพันหกร้อยสอง จากเดิมที่จะสิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แลกกับการเก็บค่าโดยสาร หกสิบห้า บาทตลอดสาย ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นที่ทราบกันดีว่ารัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยซึ่งนำโดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคมในฐานะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย และได้แสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยซึ่งล่าสุดปรากฏว่ารัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยทั้งหมดไม่ได้เข้าร่วมประชุมครม.ในวันนี้โดยรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยได้ยื่นใบลาประชุมครม.ต่อเลขาธิการ คณะรัฐมนตรีแล้วตั้งแต่ช่วงค่ำวานนี้หรือ เจ็ด กุมภาพันธ์โดยระบุเหตุผลว่าไม่สะดวกที่จะพิจารณาเรื่องนี้ทำให้ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยมีเพียงนางสาวไตรสุรีไตรสรกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุมเพียงคนเดียว ความคืบหน้าล่าสุดจับตาสสก๊วนธรรมนัสจ่อล็อกเป้าเก้าอี้มทหนึ่งให้บิ๊กป้อมแลกเสียงหนุนกับรัฐบาล เจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวของพรรคเศรษฐกิจไทยที่นำโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาหลังนัดหมายสสที่ถูกขับพ้นจากพรรคพลังประชารัฐ หารือทิศทางทำงานเพื่อเตรียมขับเคลื่อนงานการเมืองของพรรค หลังกลับจากต่างประเทศในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่จังหวัดภูเก็ต มีรายงานว่าการหารือของพรรคเศรษฐกิจไทยมีเรื่องสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลโดยเสนอแลกเปลี่ยนกับเก้าอี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งสมาชิกเห็นว่าบุคคลที่เหมาะสมกับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนื่องจากมีศักยภาพสามารถตอบสนองสสในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีและยังขยายฐานทางการเมืองเพื่อรองรับการเลือกตั้งในครั้งหน้า ทั้งนี้ข้อเสนอที่จะให้พลเอกประวิตร ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแทนพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาก่อนหน้านั้นเคยมีกระแสการพูดถึงในช่วงที่ร้อยเอกธรรมนัสยังสังกัดพรรคพลังประชารัฐ โดยสสในกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสนั้นต่างสนับสนุนและต้องการให้ร้อยเอกธรรมนัสมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ความคืบหน้าล่าสุดแรมโบ้ทิ้งพลังประชารัฐซบรวมไทยสร้างชาติลือพรรคสำรองบิ๊กตู่ นโยบายชูสถาบันหลัก ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีได้ยื่นใบลาออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้ว ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า โดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่านายเสกสกล จะยื่นใบลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเนื่องจากจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในช่วงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ นายปรพล อดิเรกสาร อดีตสสจังหวัดสระบุรี และ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐเตรียมมอบหมายตัวแทนเดินทางไปยื่นหนังสือลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โดยมีรายงานข่าวว่านายปรพล อาจจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติตามคำชักชวนของนายเสกสกล สำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติมีว่าที่ร้อยโทไกรภพนครชัยกุล เป็นหัวหน้าพรรคซึ่งเป็นอีกหนึ่งพรรคที่ถูกจับตามองว่าอาจจะเป็นพรรคสำรองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งหน้า โลโก้พรรครวมไทยสร้างชาตินั้นใช้เครื่องหมายหกเหลี่ยมสีน้ำเงิน มีแถบสามเส้นสีทองขาวบนเครื่องหมายหกเหลี่ยม และมีตัวอักษรภาษาไทยพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่ใต้เครื่องหมายพร้อมเน้นคำว่าชาติด้วยอักษรสีแดง สัญลักษณ์ของพรรคมีความหมายถึงการหลอมรวมประชาชนชาวไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อสร้างความเจริญก้าวหน้าให้มั่นคงยั่งยืน สร้างความสามัคคีของคนไทยทุกคนและทุกภาคส่วนของสังคมไทย ในการร่วมกันพัฒนาประเทศไทย ให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคงโดยยึดถือหลักความมั่นคงและศรัทธาสูงสุดต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ขณะที่สีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์คือหลักชัย ของประเทศชาติ ที่ประชาชาติไทยเทิดทูนไว้ ในฐานะพระประมุข ศูนย์รวมแห่งจิตใจของชาติไทยสีทองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองสีขาวหมายถึงศาสนาประชาชนชาวไทยยึดมั่นศรัทธา